พร้อมนะครับพร้อมนะหนึ่งสองสาม
กอไก่น้องควายขอไข่สวัสดี ขอขวดพาที คอควายครึ้งเพลง คอคนยิ้มกว้าง คอระฆังนางเง งองูร้องเพลง จอจานมีน้ำใจ ชอชิงชิงชัง ชอช้างพยักลาย ซอโซ่สายใย ชอเสือ ยอหญิงก้าวหน้า ดอชดาสวยสมตอประตักแหลมคม ทอทางคุณธรรม พอบรรทุกใฝ่รู้ ทอผู้เฒ่าเรียมนั่ง นอเนนก้าวนำรอเด็กช่างฝัน ตอเต่าไม้มุ่ง ทอถุงรางวัล ทอทหารรักกัน ทอทุ่งราศีนอหนูอาศัย บอใบไม้อาลี ปอปลาไม้ตรี พอพึ่งเอ็นดู พอฟ้ารักบ้าน พอพานกตัญญู พอฟันงานดู พอสำเภาเรื่องรอง มอม้าผู้พิทักษ์ ยอยักษ์ปกป้อง รอเรือรวงทอง ลอลิงสามัคคี วอแหวนงามตา สอสลาน้องพี่ สอฤษีใจดี สอเสือไปโรงเรียน หอหีบใส่ปัญญา รอจุฬาอ่านเขียน หออ่านจุดเทียน ฮอนฮูกออกเดินทาง หอหีบใส่ปัญญา รอจุฬาอ่านเขียน หออ่านจุดเทียน ฮอนฮูกออกเดินทาง
เก่งมากครับอ่ะปรบมือให้ตัวเองหน่อย เอานะครับนะเรามาเรียนสระเอนะครับพร้อมไหมครับ พร้อมนะครับเอามาดูนะครับนะ มาตามครูก่อนนะแคน
แคน
คอเอแค
คอเอแค
แคนอแคน
แคนอแคน
แคน
แคน
แทน
แทน
ทอเอเท
ทอเอ แท
แทนอแทน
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 เนน
แนน
นอเอเน
นอเอเน
เนนอเนน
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 แฟน
แฟน
ฟอแอแฟ
ฟอเอแฟ
แฟนอแฟน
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 เมน
แมน
มอเอเม
มอเอเม
เมนอเมน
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 เลน
เลน
ลอเอเล
ลอเอเล
เลนอเลน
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 อ่ะนักเรียนอ่านเองครับหนึ่งสองสาม
แคนคอเอเค เคนอเค แคนคอเอเค เทนอแทน เนนอเอเน เนนอเนนแฟนฟอเอแฟแฟนอแฟนแมนมอเอเม เมนอเมน เลนลอเอเล เลนอเลน
อ่ะเก่งมากครับนะอ่ะต่อไปนะผันเสียงนะครับ แคน
แคน
คอแอแค
คอเอเค
แคนอแคน
แคนอแคน
แคนเอกแคน
แคนเอกแคน
แคนโทแขน
แคนโทแคน
แคนแค้นแขน
แคนแคนแคน
แคนแค้นแขน
แคนแคนแคน
แทน
แทน
ทอแอแท
ทอเอแท
แทนอแทน
แทนอแทน
แทนเอกแท่น
แทนเอกแคน
แทนโทแทน
แทนโทแทน
แทนแท่นแทน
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 เนน
เนน
นอเอเน
นอเอเน
เนนอเนน
เนนอเนน
เนนเอกแน่น
เนนเอกแน่น
เนนโทเนน
เนนโทเนน
เนนแน่นเนน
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 แฟน
แฟน
ฟอแอแฟ
ฟอเอแฟ
แฟนอแฟน
แฟนอแฟน
แฟนเอกแฟน
แฟนเอกแฟน
แฟนโทแฟน
แฟนโทแฟน
แฟน แฟนแฟน
แฟนแฟนแฟน
แมน
แมน
มอแอเม
มอเอเม
เมนอเมน
เมนอแมน
แมนเอกแม่น
แมนเอกแมน
แมนโทแมน
แมนโทแมน
แมนแม่นแมน
แมนแมนแมน
แมนแม่นแมน
แมนแมนแมน
แลน
แลน
ลอแอแล
ลอเอเล
แลนอแลน
เลนอเลน
แลนเอกแล่น
เลนเอกเล่น
แลนโทแลน
เลนโทแลน
แลนเล่นแลน
เลนเล่นแลน
แลนเล่นแลน
เลนเล่นแลน
ได้ไหมครับ
ได้
ได้ไหม
ได้
อ่ะได้อ่ะพร้อมกันนะครับนะผันเสียงอ่ะพร้อมกันหนึ่งสองสาม
แคนคอเอเค เคนอแคนแคนเอกแคนแคนโทแคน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 ทอเอเค เคนอแคนแคนเอกแคนแคนโทแคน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 แนนนอเอเนเนนอเนนเนนเอกแนนแนนโทแนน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 แฟนฟอเอเฟแฟนอแฟนแฟนเอกแฟนแฟนโทแฟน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 แมนมอเอเมเมนอแมนแมนเอกแมนแมนโทแมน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 เลนลอเอเลเลนอเลนเลนเอกเลนเลนโทเลนเลนเล่นเลน
อ้าวเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยครับ เดี๋ยวหน่อย พร้อมนะ อ่ะต่อไปคำที่สอง อ่ะพร้อม ดูปากดูก่อน แผ่นดิน
แผ่นดินขอเอแผแผนอแผแผเอกแผดออีดีดีนอดินแผ่นดิน
แผ่นดิน
แผ่นดิน
อ่ะต่อไปถิ่นฐาน
ถิ่นฐานถออีทิทินอถินถินเอกทินถออาถาถานอฐานถิ่นฐาน
แสนล้าน
แสนล้านสอเอแสแสนอแสนลออาลาลานอลานลานโทลานแสนล้าน
แผ่นดิน
แผ่นดิน
ถิ่นฐาน
ถิ่นฐาน
แสนล้าน
แสนล้าน
ขึ้นลาน
ขึ้นลานขออือคือคือนอขืนขืนโทขึ้นลออาลาลานอลานขึ้นล
ผ่านเลน
ผ่านเลนหออาผาผานอผานผานเอกผ่านลอเอเลเลนอเลผ่านเล
เฟ้นค่า
เฟ้นค่าฟอเอเฟเฟนอเฟนเฟนโทเฟนคออาคาคาเอกค่าเฟ้นค่า
แม่นแม้น
แม่นแม่นมอเอเมเมนอเมนเมนเอกแม่นมอเอเมเมนอเมนเมนโทแมนแม่นแม่น
แก่นไม้
แก่นไม้กอเอแกแกนอแกนแกนเอกแกนมอไอไม้ไม้โทไม้แก่นไม้
ไร่นา
ไรนา รอไอไรไรเอกไรนออานาไรนา
แขนขา
แขนขาหอเอเขเขนอเขนหออาขาแขนขา
บ่าคุ้น
บาคุ้นบออาบาบาเอกบาคออุคุคุนอคุณคุณโทคุณบาคุณ
อุ่นใจ
อุ่นใจออุอุอุ่นนออุ่นอุ่นเอกอุ่นจอไอใจอุ่นใจ
อ่านตามครูอีกหนึ่งรอบนะครับแผ่นดิน
แผ่นดิน
ถิ่นฐาน
ถิ่นฐาน
แสนล้าน
แสนล้าน
ขึ้นลาน
ขึ้นลาน
ผ่านเลน
ผ่านเลน
เฟ้นค่า
เฟ้นค่า
แม่นแม้น
แม่นแม้น
แก่นไม้
แก่นไม้
ไร่นา
ไรนา
แขนขา
แขนขา
บ่าคุ้น
บ่าคุ้น
อุ่นใจ
อุ่นใจ
ได้ไหมครับ
ได้
ได้อ่านเองดังๆหนึ่งรอบอ่าพร้อมหนึ่งสองสาม
แผ่นดินถิ่นฐานแสนล้านขึ้นลานผ่านเลนเฟ้นค่าแม่นแม้นแก่นไม้ ไรนาแขนขาบ่าคุ้นอุ่นใจ
อ่ะเก่งมากปรบมือให้กับตัวเองหน่อยครับ
โอเค